สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องนะฮะ คลิปนี้ผมสิมาบอกกล่าวนะครับ ผมมีพี่น้อง FC เนาะกับเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ผมมาแล้วครับพี่น้องครับ ผมก็ได้แต่คิดในใจว่าบอสโจจงได้ไปหาผู้นี้แท้ๆต้องได้ไปหาเข้าเจ้าคักๆนะครับก็เนื่องด้วยพี่น้องครับ บอสโจเราสิปล่อยเพลงนะครับบอสโจเราสิปล่อยเพลงเนาะวันที่2นี่นะครับ ด้วยวัตถุประสงค์เป้าหมายหลักของเราก็คือพี่แดงจิตรกรนะครับ คือไอดอลของเราในสมัยที่เราเป็นหนุ่มนะครับแต่กี้แต่ก่อนเราลองได้สู่เพลงนะครับผลงานเพลงของพี่แดงจิตรกร แล้วก็ด้วยโปรเจกต์ที่เราสิเฮ็ดขึ้นนะครับ ตอนนี้เบื้องต้นคือ2เพลงเนาะเอาเพลงที่สิเกิดขึ้นก่อนคือวันที่2ครับ วันที่2มีนานี่ครับ9โมงครับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับนะฮะทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเราสิปล่อยผลงานเพลงฮักน้องได้สองเมานะครับเป็นผลงานเพลงที่เรานำมาร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการปรับแต่งดนตรีและก็เป็นเนื้อเสียงน้ำเสียงของบอสโจเองนะครับแล้วนะครับ ที่แรกผมก็คิดได้บอสผมคิดนะครับที่ผมนี่ไม่ได้บอกเราเด้ผมไม่ได้บอกเราดอกครับเรื่องนี้แต่ว่าแต่ผมก็คิด คือเป็นตาให้บอสไปเยี่ยมบ้านแล้วแท้ว่ะผมคิดว่าเนาะนะครับไหนๆแล้วนะฮะก็สิเป็นเพลงที่ต้องการเชิดชูครูบาอาจารย์แล้วแม่เป็นทั้งไอดอลเป็นทั้งครูบาอาจารย์ไปเราสิไปเยี่ยมเยือนนี่แค่คิด เปี่ยงขึ้นมาเลยครับเล่าโพดเลยพี่น้องนะครับมื้อนี้ครับบ่ายโมงครับบ่ายโมงของวันที่29กุมภาพันธ์ปี66นะครับเพลงสิปล่อย2มีนานะครับที่จะถึงอีกมือ2มือนี้นะครับแล้วโพดว่าพรุ่งนี้คือวันที่1เนี่ยครับวันที่1ครับผมจะไปบ้านพี่แดงจิตรกรครับฟังดีๆด้วยพี่น้องมันยาวเด้นะครับอำเภอคูเมืองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับจะไปเพื่อขอพรครับขอบารมีรำลึกถึงด้วยความว่าจะไปกับพี่มอดครับไอพี่คำมอดครับคำมอดพรคุณเดชที่พึ่งขึ้นแสดงมือขึ้นอย่างเต็มตัวนะครับแต่ท่านได้เปิดโตนี่เปิดวันที่2ครับกลุ่มปิดพร้อม2 3 4 333 บาททักไปได้สาวน้อยแฟนเพจนี่นะครับดึงจองเสียกันนะครับไปกับพี่มอดครับเพราะนะครับอ้ายเพิ่นเคยไปส่งพี่แดงขึ้นสวรรค์คือพี่มอดนะครับเคยไปส่งพี่แดงจิตรกรนะครับทรงสการเนาะกันเอิญจังหนึ่งเนาะส่งพี่แดงขึ้นสวรรค์นะครับ โทรถามอาวใหญ่หน้ายานแล้ว คือระดก เอ้ย ระดกมานะ ตลกนะครับ ศิลปินตลกระดับครูบาอาจารย์คือกันครับ ใหญ่หน้ายาน เพชรพินทอง บ่มีไผบ่ฮู้จักครับ นี่ใหญ่หน้ายาน ตอนนี้ลาวก็เป็นยูทูบเบอร์คือกันเด้ นะครับ ลาวเคยไปเยี่ยมนะครับ ลาวก็ค้นหาเบอร์โทรติดต่อทางครอบครัวบ่เห็น เพราะเบอร์อยู่เครื่องเก่า ฉะนั้นครับ สรุปครับ พี่คำมอดครับ คำมอด พรหมเดชครับ ว่าสิเอิ้นพี่แววตาสถาพรไปนำ เพราะพี่แววตาสถาพรเนี่ยนะครับ เคยดูแลพี่แดงช่วงแรกๆ นะครับ เพิ่นสิพาไปบ้านเลย นี่ อุ้ย นะครับ ดีใจนำ จนหาจนพ้อนะครับ จนหาช่องทางได้อะ สิไปบ้านนี้ตันแล้วก็ เอ๊ะ จนได้นะครับ จนมีทางติดต่อจนได้นะครับ นี่ <coughs> ผมก็เลยคิดแล้วคิดอีก นี่บอสโจละว่า แล้วก็เลยคิดแล้วคิดอีกครับ ถ้าไปเลย โดยบ่ได้บอกได้กล่าวเพิ่นก่อน มันบ่คือจั่งใดบุ ละว่านะฮะ มันก็บ่คือเนาะ แต่เหตุผลติดต่อทางครอบครัวอ้ายเพิ่นบ่ได้ ถ้าบ่เป็นการรบกวน เอฟซีสาวน้อยนะครับ ไผอยู่ใกล้บ้านเพิ่น เป็นม้าเร็วสื่อสารให้ผมแหน่ครับ นะครับ อยากได้เบอร์คนที่อยู่บ้านพี่แดงจิตรกร ผมอยากไปขอพรครูอาจารย์ที่เพิ่นล่วงลับดับขันธ์จากใจจริง ไผมีเบอร์ติดต่อได้ ทักหาผมหลังไมค์แหน่เด้อครับ ฝากเอฟซีสาวน้อย ไผอยู่ใกล้บ้านทุ่งสว่าง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฝากเบิ่งแยงไปขอเบอร์ผู้อยู่บ้านพี่แดงให้แหน่เด้อ แล้วทักหาผมหลังไมค์นะครับ ผู้ใดอยู่บ้านนี้ครับพี่น้อง หรืออยู่ใกล้ๆ บ่ยาก ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ อีหลี ไปหาผู้ใหญ่บ้านเลยผมว่า แล้วนำข้อมูลติดต่อ แล้วเอฟซีครับพี่น้องครับ เอฟซีตอนนี้นะครับ เอฟซีตอนนี้แชร์สนั่นเลย สำหรับโพสต์นี้นะครับ สำหรับโพสต์นี้ แล้วพู้น อู้ ได้ฮอดเบอร์ภรรยาลาวนะครับ นะฮะ พู้นน่ะ เต็มนะครับ พิกัดก็มีบัดนี้ พู้นนะครับ สุดยอด ผมว่าลาวน่าสิได้แล้วล่ะนะครับ ผมว่าลาวน่าสิได้ข้อมูลติดต่อแล้วล่ะ แต่นะครับพี่น้อง สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ผมคิดว่า ถ้าพี่แดงจิตรกรเนาะ ลาวรับรู้ได้นะครับ ลาวก็คงสิดีใจว่ามีศิลปินนะครับ ที่เคยเห็นเพิ่นเป็นไอดอลนะ อยากสิเชิดชูผลงานเพลงของเพิ่นออกสู่สายตานะครับ คนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งผู้ที่เพิ่นมีเรี่ยวมีแรงอยู่นะครับ มีกำลังอยู่คือบอสโจนะครับ ก็เป็นผู้หนึ่งตอนนี้ รวมไปถึงครูสลาก็ยังว่าดีเลย ที่จะเป็นกระแสและแรงผลักดันให้ศิลปินรุ่นน้องๆนะครับ นำมาโคเวอร์ก็เป็นได้นะครับ นี่บอสโจลาวได้ส่งให้ครูสลาฟังแล้ว ผมได้บอกไปในคลิปก่อนๆนะครับ ก็นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าไผมีข้อมูลดังกล่าว ตามที่ผมบอกไว้ ลองส่งไปให้บอสเบิ่งเทื่อเพิ่นทันได้ได้ แต่ผมคิดว่าเอฟซีสาวน้อยเฮานะครับ เขาเอิ้นว่าเพิ่นยู้เพิ่นดึงเพิ่นจองใส่กันเบิดอะ ฮู้จักกันเบิดอะนะครับ ไอ้ผู้นั้นผู้นี้นี่บอสโจเพิ่นตามหา ว้าย ดีบ่ดีถ่าต้อนรับมื้ออื่นนะครับ ที่แน่ๆครับ มีคนสิพาไปนำแล้วนะครับ ตามที่ผมได้บอกไว้ก็คือพี่แววตาสถาพรนะครับ ก็สิไปนำกัน บ่แม่นว่าบอสสิไปยุ่งๆไปคนเดียวนะครับ โอเค พี่น้องเนาะนะครับ มาบอกกล่าวเล่าแจ้งกันนี่ล่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นบุญหลายสายยาวนะครับ เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งหลายคนหลายท่านก็อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ มื้ออื่นนะครับ อย่าลืม วันที่ 1 แล้ว อีกเพียงแค่มื้อเดียว วันที่ 2 เป็นกำลังแรงใจให้ หนึ่ง บอสโจนะครับ ปล่อยเพลงเนาะ นี่ล่ะเพลงนี้ ฮักน้องได้สองเมา ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ สองนะครับ พี่คำมอดนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีกลุ่มปิดให้พี่น้องบอกพร้อมนะครับ ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ กลุ่มปิดมี 3 มื้อครับ 2 3 4 อยากให้เห็นคือกัน อยากให้พี่น้องเห็นนะครับ ผู้ที่เพิ่นทันได้เห็น แล้วก็ผู้ที่ห่างหายไปดนนะครับ กับคุณภาพของพี่คำมอด พรขุนเดชนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง มีเรื่องราวอิหยังมาอัปเดตข่าวสารกัน ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์นำนะครับ ช่องทีมงานขอบตาดำพี่น้องครับ สวัสดีครับ